จอกมาจอกมา
แล้วก็วิ่งมาวิ่งจ็อกเร็ว
วิ่งก็โอ้พี่จะเดิน
วิ่ง โอ้ช้ามาก
พอมาวิ่ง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  พี่อย่าเล็งปืนดิตอนพี่เดินอ่ะมันช้า
โอเค ขึ้นลง
เปล่าก่อนเลย
กดตัววีลงพี่
พอไหม
ผมไม่มีปืนนะผมอยู่แถวหลังเลยนะ เปิด night vision
เปิดไหนแล้ว
ผมฟัน
เปิดเลย สวย
แป๊บนึงนะ
ตัวแม่งยิงไม่ออก
เฮ้ย เสียงระเบิด
มีมี
ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดประตู ประตูไม่ได้เปิด ประตูไม่ได้เปิดไม่ต้องกลัว ไปยืนให้มันระเบิด รอให้มันระเบิดก่อน มารูทเลยมารูทเลย ดีนะเนี่ยเอากระสุนเจาะเกราะมายิงหัวบกบกแตก
อยู่ข้างบนหัวเราเหรอ
น่าจะ
น่าจะอยู่ในนะ
อ้าว
อย่างมันอยู่บนหัวเลยนะ
ซ้ายนี่ก็มี
รอมาระเบิด
ผมเดินไปอยู่ใกล้
<laughs> ระวังแรงระเบิดนะพี่
ๆอ่า เออ
โอเค
พอไหมประตูเนี้ย
พร้อมผมอยู่ข้างหลัง
ขวา
แป๊บหนึ่งนะผม
พร้อม
ไอ้เหี้ยแม่งมุมยิงไม่ได้ว่ะ ติด โอเคผมพันแผลนะ เดินต่อได้นะ
ไอ้
ผมเดินให้แล้ว อ่ะขอเดินนะอ่ะอ่ะไปไป
ได้
ปิดประตูด้วยนะพี่
ครับ ประตูแล้ว
เชี่ย
เฮ้ยนี่ผมไม่ได้พกไขควงมา lockpick เลยนะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวก็น่าจะเจอ
ฮะ
พร้อมเหรอ
นี่มันทางออกนี่
อ๋อมันขึ้นไปได้ในทางนี้ไปดูทางนู้นก่อนปะล่ะ
ไปดูทางนู้นก่อนถ้างั้นอ่ะ
ถ้างั้นนะ
ถอยไป
เออ
เข้ามา
แต่มันน่าจะเป็นทางขึ้นไปชั้นสอง
ใช่ใช่ชั้นสองที่เสียงซอมบี้เยอะอะไรพี่กบไปไหมพี่
อ้าวไปไหนกัน
ไม่ไปเราจะไปนู้น เงียบเหรอ
ไม่มีนะอ้าว
ปิดประตู
ประตูนี้ไม่มีเสียงซอมบี้อ่ะ
อ้าว
เหมือนเดิมป่ะมันให้เราขึ้นหรือไง
ยังไงก็ต้องขึ้นแต่คนละฝั่งแค่นั้นเอง หรือว่า
เฮ้ย ทาง
เอา
อุ้ย
exit แม่ง ไปได้ว่ะ งั้นขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ซ้ายขวาดีวะ
ขวาร้ายซ้ายดี
ปิดประตูด้วย
ไปขวา
ฝั่งกันลง
มีมีหนึ่งตัว
หึ
ฮะ ตรงเราเห็น ไม่ดิ
มีคนมา
อย่างวิ่ง อย่างวิ่ง
ไปดักหน้าประตูไหมพี่
ไปไป
ไปไปไป
ผมไม่มีปืนนะเด็
ไป
ดักตรงนี้ก็ได้มั้งถ้าเขาจะมาหรือไง
มีทางเข้าอ่ะ ผมอยากรู้
มีคนไม่อยู่ข้างบน
ผมอยู่ตรง
ไปอยู่คนละมุมพี่บูไปอยู่มุม
พี่พุ่มตรงนั้นแหละผมอยู่ตรงกลาง พี่พี่คลิกออกมา
อืม
เฉย ปืนสั้นมา
เอาธนูผมไม่ยิงบ้าง
<laughs> ไม่เป็นไรพี่
เห็นแล้ว
มีสองอย่างพี่รอมันเปิดกับเปิดไปยิงมันข้างหลัง
รอดีกว่าปะเพราะมันมีแอนิเมชันว่าตอนเรา วิ่งวิ่งเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ล่วงล่วง
ตัวไกลมีตัวไกลสไน
เราไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้ตรงนี้ ติดประตูเราเนี่ยเหรอ
มันมันเอออยู่ฝั่งซ้าย ผมเห็นมันไปซ้ายแล้วอ่ะไม่รู้ว่ามันโดนหุ่นยนต์ยิงหรือเปล่านะ
ซ้ายหรือขวา
เดี๋ยวมันต้องโดนถ้ามันอยู่ข้างนอกอ่ะ
มันอยู่หน้าอยู่หน้าประตูฝั่งนู้นทางขวาประตูขวาหน้าประตู
ประตูไม่ปิด ประตูไม่ปิด ปิดประตูไม่ปิด
มันส่องอยู่มันส่องอยู่ มันอยู่มันอยู่หน้าประตูทางขวาสลิม แต่มันไม่โดนหุ่นยนต์ยิงเหรอวะ
ก็นั่นแหละโดนมันยืนยิง
มันมันชะโงกมาดูอยู่นะ
ไม่คนเดียวมันอยู่หน้าประตูแล้วนั่นน่ะ
ประตูนี้ได้นะ รูดของได้ป่าวะไม่ได้ศพอยู่ข้างในปะ
อยู่อยู่รอก่อนก็ได้ไม่เยอะ
เราอยู่ตรงประตูเลย
อยู่ตรงประตูทางขวามันส่องอยู่ โอ้ยผมโดนยิง
รอไปรอไป มันดูเราอยู่ มันไม่โดนโดนยิงเหรอวะ
ขอพันแผลก่อน
มันอยู่ข้างในหรือข้างนอกนู้นอะ
มันอยู่ข้างนอกนอกประตูตูหน้าเลยอะทางขวา
ข้างนอก
มันขยับ
น่าจะโดนยิงนะ
เออมันอยู่หน้าประตูนี้หน้า หน้าประตูผมฝั่งขวา
ข้างนอกใช่ไหมพี่
ผมพัน
เนี่ยเนี่ยข้างนอกตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ข้างในใช่ไหมพี่
เฮ้ย
ข้างข้างในเนี่ย
ข้างในเนี่ยเหรอ
เออ
ทางขวาเนี่ย ผมเล็งอยู่ ไม่มีระเบิดมา
จะยัดป่ะเดี๋ยวผมเสริม
ไม่มี ผมขาเจ็บอะ
สลิมโดนยิงเหรอ
มันยิงขาด้วย
โดนเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยว กินยามัน
พี่กบมีปืนอยู่ใกล้ดีกว่ามั้ง พี่จะเปิดตัวนะมันสแนปออกมายิงได้มันกด คิว อี ออกมายิงได้ ถ้าพี่เปิดมุมอ่ะ
ผมหลบไม่ได้ว่ะ
ล็อกมีใครล็อกมุมนั้นไว้ให้ป่ะล่ะล็อกมุมไว้ให้เดี๋ยวผมชิดชิดขวาไปให้
ไม่มี ผมไม่มีจริงที่คุณบังอยู่
มีใครล็อกมุมให้ได้ไหมนะ
พี่ภูมิล็อกอยู่ไง
โอเคนะผมชิดขวาไปนะ
ขวาได้พี่ อ้าวมันตาย
ทำไม
เฮ้ยเสียงออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ล่วงล่วงล่วงผมเจ็บผมเจ็บ
สวยพี่พันพันพี่พัน
ผมเจ็บ
ผมต้องออกไปปิด
พี่ภูมิครบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ มันมีกี่ตัวไม่รู้นะ อ้าวปิดแล้ว
พี่อย่าเพิ่งปิดดิผมต้องไปปิดอันหน้า ริมบอก
ผมเล็งผมเล็งประตูอยู่
ตอนนี้ไม่มีพี่ ติดประตูบีป่ะพี่
ปิดดิปิดปิดแล้วรูท คนไม่มีปืนนะรูทรูทปืนแล้วก็เก็บไปยิง
รุด รุดเลยรุดเลยไม่มีไม่มีไม่เห็น
โอ้ย ไม่ไม่ต้องเข้าไปฟาร์มบังเกอร์แล้ว
เยอะเหรอ
กระสุน
เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน กระเป๋าใหญ่กระเป๋าใหญ่
ปืนหมด กระสุนด้วยขอปืนด้วย ปืนหมดปืนหมดเดี๋ยว
เนี่ย Desert Eagle สามห้าเจ็ดอะทอส
ขอคนหนึ่งได้ ผมขอได้ไหม
สลิมใช้
มีกระสุนลูกซอง
มีอะไรอีกปะ
เก็บอะไรได้ก็เก็บ ไอ้เหี้ย Desert Eagle แม่งยิงไม่ทันว่ะ ยิงมันลั่นช้าหรือว่าผมคลิกช้าไปวะ
กระเป๋าใหญ่มา
มีกระเป๋าใหญ่ใส่กระเป๋าใหญ่ดิ
เฮ้ยเป๋า
ถอดกระเป๋าเล็กมาไหมอ่ะ
ไม่เป๋าเล็กมัน ไม่เป่าเป่าไว้เนี่ยเป่าสะพายเอวอ่ะมีลูกซองเต็มเลย ลูกของลูกซอง
มันมีจุดสี่ห้าว่ะ
เฮ้ย เก็บกระเป๋าลูกซอง
กระเป๋าใหญ่ดิ
ไปด้วย
เออผมเก็บกระเป๋าใหญ่ แล้วนึงของแม่งเยอะ ของก่อนมัน
มีมีมีจุดสี่ห้าหกนัดกบในกระเป๋าทอสอ่ะ
อืม อืมฮึ
ไว้ของผม
มาโยนให้ผมเลย
เพิ่งผมใช้
มีกระสุนอะไรให้ผมใช้เปล่าผมเหลือเจ็ดนัด
ผมมีผมมีจุดสี่ห้าให้เจ็ดนัดเอาป่ะ
เอาเอา กี้ยิงไปห้านัดใส่แม่งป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 ง แม่งล่วงก่อนเลยผมเกือบล่วง
เดี๋ยวก่อน
ทอง
อ่ะ น่าจะมีแค่สองคนไหม เดี๋ยวก่อนนะ ให้ผมไปเสี่ยงชีวิตก่อน ถ้าผมออกได้ ก็สบาย
คืออะไรวะพี่ปีนแล้วมันโผล่หัวออกไปเลยเหรอ
อืม
โอเค
ล่วงลงมานะอย่าล่วงลงมา
ถ้าผมออกได้ผมบอกลายหุ่นได้ไง ถูกไหม
รอได้ด้วยซ้ำ วิ่งไปซ้าย
ลงไปไงวะน่ะ
เฮ้ย ค่อยๆปีนมาก่อน
ตอบได้ปะมันเสียแรงปะ
หุ่น เสียเสีย อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวผมบอก
รอ รอสลิมก่อน
มันมันจะมีพุ่มให้จุกตรงผมจะเหลี่ยมพอออกมาวิ่งวิ่งซ้ายมาก่อน อย่าพึ่งนะ ฟังเสียงหุ่นนะก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไปขวาแล้วปะ
สลิมสลิมขึ้นมาขึ้นมา อ้าวเฮ้ย
สลิม
รอดไหม
อ่าจบอยู่จบอยู่
โอเคทอสปีนทอสปีน ปีนไว้เฉยแต่ยังปีนไว้แค่ครึ่งหนึ่งอ่ะ
เออ
เมื่อกี้น่าจะวิ่งออกไปเร็วไป ขอโทษทีเมื่อกี้บอกเร็วไป เดี๋ยวกล้าไหม
ครึ่งหนึ่งนะยังไม่ไปข้างบนนะ
ขยับมาสามส่วนสี่ก็ได้ทอส
เดี๋ยวนะ มันเหลืองแล้วอะเดี๋ยว เผื่อผมล่อให้ได้แป๊บนึง
สลิมโดนยิงมาเมื่อกี้
ไม่โดนครับไม่โดน
โอเคโอเค
ก็ไปขวาปะเพราะว่าทางออกอยู่ซ้ายใช่ไหม
ทางออกอยู่หลังผมก็มี
ต้องล่อไปขวาเดี๋ยว
ขึ้นจากไอ้บันไดแล้ววิ่งซ้ายหรือขวา
วิ่งซ้าย
ซ้าย
ซ้าย ซ้ายสุดหรือว่าเฉียงไปทาง
เดินเดินไปซ้ายใช่ไหมเนี่ย
ซ้ายสุดมาทางชื่อผมเลยมันจะมีพุ่ม
ซ้าย ซ้ายเข้าผู้หาชื่อ
แป๊บนึงนะทอสทอสขึ้นมาขึ้นมา
โผล่เลยเหรอ
โผล่เลยโผล่เลย โผล่แล้ววิ่งมาทางผมทอสวิ่งมา เออโอเคพี่กบขึ้นขึ้นมาสามส่วนสี่
แล้ว
ขึ้นไปตรงไฟสีแดงใช่ป่ะ
ทอสออกออก อ่าขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาสามส่วนสี่อ่ะอย่า อย่าอย่าลึกเกินนะพี่ ถ้าลึกเกินเดี๋ยวไม่ทัน ทอสออกไปข้างนอกเลยนะ
ออกมาแล้ว
ออกไปลองนอกเลย
ผมยิงได้นะ
เดี๋ยวไม่ต้องออกเลยพี่เปลือง
โอเค
เดี๋ยวรอให้
เฮ้ยมีคนเปิดประตู
เขาวิ่งมา
คนเปิดประตู
ประตูไหนพี่
ข้างล่างผม
พี่พี่กบขึ้นมา
ขึ้นมาเลยพี่พี่มาก่อน
ขึ้นมาแล้ววิ่งซ้ายออกมาเลย
วิ่งยาวเลยพี่
ใจยังพี่
ออกมาแล้วออกออกมาได้แล้ว
ได้แล้ว
โอเค
ออกมาได้ครบแล้ว
ดักปะ ที่พี่กบบอกอ่ะ
พี่ผมได้ยินเสียงประตูเปิดอะประตูข้างหลังเราอะ
มันไม่ใช่หลังพี่หรอกมันต้องเป็นประตูหน้า
เอาเหรอ
รถอยู่ทางผมนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสลิม สลิมคิดว่าจะมีคนดักไหมวะรถอะ
วิ่งอ้อม
ไม่รู้อ่ะพี่ มันมืดเลย
เรามี night vision เนี่ย
แต่เรามี night vision
ไม่ได้หยิบมา
พี่กบวิ่งวิ่งตามชื่อผมมา
ในวิชั่น
พี่กบวิ่ง
ในวิชั่นเรามีแสงคนเดียว
วิ่งวิ่งตามชื่อผมมาพี่ night vision ไม่มีแสงนะถ้าถ้าถ้าคนอื่นมองอะเรามองอะจะเป็นแสง
อ่า
นึกว่า
รถอยู่ทางสลิม รถ
เราอ้อมอ้อมไปกัน
ใช่ไหมใช่ดิ
เช็คด้วย
ประตู
ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อน
หน้ามันอยู่แถวนี้
มันหลัง
ไหนประตูหน้าวะ เออประตูหน้าอยู่ทางนู้นรถก็ต้องอยู่ทางสลิมอะ มันถ้ามันจะแอบมันก็ต้องแอบป่าบนนี้หรือไม่ก็ป่าข้างล่างนู่นน่ะไต่ฝั่งอะ
น่ะเสียงหุ่น หุ่น
แต่พี่กบอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
พี่กบยิงไปทางพี่กบ
ระวังระวังพี่
กบหรือว่า
พี่กบพี่กบวิ่งเนินต่ำ
เขาถือปืน
ถืออยู่ถืออยู่
เดี๋ยวรอเพื่อนเลยเดินพร้อมกันนั่งเลย
นะ
ต้นไม้คนละต้น ช่วยกันได้
ไปซ้ายออกซ้ายกัน
เออออกซ้ายก็ได้
ไปยัง
เออผมผมลงซ้ายมาแล้วออส
เดี๋ยวรอพี่กบก่อน
พี่ภูมิขับนะ
ได้ ได้ได้ปักจุดรถไว้ปะ
ปักปัก นั่นไงเห็นยังเห็นยัง
ไปทัดเดิน
เห็นแล้วแต่ว่าต้อง
เช็คก่อนเช็คก่อน
ต้องรอ รอดูในพุ่ม
จอดเด่นด้วย
อ่ามีคนอยู่หน้าประตู
อืม ไปเลยผมว่าทางนั้นอ่ะ
วิ่ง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 
ก่อนคำว่าไดอยู่ไหนวะ อ้าวเจอแล้วขึ้นเลยขึ้นรถ เดี๋ยวขับผมขับตรงขึ้นไปก่อนนะ
อืมไปก่อนเลยพี่
ผมหา ขึ้นไม่เจอ
พี่กบเสร็จยังพี่กบ
ท็อตขวาหลังขวาหลังท็อต
ขึ้นขึ้นแล้ว
ขวาหลัง ขึ้นกันได้ไหมเนี่ยขึ้นครบยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เปิดท็อต
เดี๋ยว
ไม่ขึ้นแต่ให้ตัดต้นไม้
ตรงไปเลยพี่
<laughs> ครับสับได้มาเลย ฮ่าฮ่าเรารอด หรือเปล่า